กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft map เอาชีวิตรอด 0.14.0 กันอีกแล้วนะครับ
พวกผมก็ไปหาขนแกะมาสร้าง
ทำเตียงเรียบร้อย
ไม่เดี๋ยววันนี้พวกผมจะสร้างบ้านกัน
ใช่ใช่
พวกผมก็มีเหล็กอยู่นะ
ใช่ใช่ตอนนี้ผมก็มีอุปกรณ์เหล็กแล้ว เราจะไปทำเลสร้างบ้านตรงนั้นเพื่อนตรงนั้นตรงนั้น
ใช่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 
เราไปสร้างบ้านตรงนั้น
มันมีตอนแรกที่ได้ปลูกพืชด้วย
ใช่ใช่ใช่มันมีน้ำด้วย ปุ๊บ จมน้ำ
นี่ก็ EP 2แล้วนะครับ
เราจะมาสร้างบ้านดินกันก่อน
เฮ้ยเอาไม้นี่แหละขุดอยู่
บ้านชั่วคราวเพื่อนบ้านชั่วคราว
ขุดอยู่ขุดอยู่เอาไม้นี่แหละ
อันนี้คือบ้านชั่วคราว
เพื่อนเอาไม้นี่แหละ
ไม่เป็นไร
มึงต้องการเชี่ยอะไรมึง
กูจะเอาบ้านชั่วคราวรู้จักเปล่า เดี๋ยวอนาคตมันจะกลายเป็นที่เก็บของ
<laughs> นั่นคือบ้านที่แบบเอาไว้แบบนอนใช่ไหม
เอาไว้นอนชั่วคราวไง เวลาที่เราสร้างอยู่อะเราไม่มีบ้านอยู่ไง
นอนกลางนั้นไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเล่นแบบสมจริงหน่อยดิ เดี๋ยวนอนกลางนั่นเดี๋ยว monster มันก็มาตีหรอก
roleplay 100%ป่ะนี่ ก็ไม่น่าถามเพราะผมเอาเหล็กมาจากไหนลงเหมืองครับลงเหมือง
ลงเหมืองหลงทางกันนานเลยครับ หลงทางกันเพลินเลย โอเคปิดเรียบร้อย ปักไฟ ปักไฟ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะผมท่านผู้ชม
มาเยี่ยมให้พี่หน่อยตามมา ตามมาถ่ายคลิปเรา
ก็คุณตังก็ติดธุระนิดหน่อยนะผมท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ต้องมานั่งเล่นคนเดียวแล้ว เย่ ตังติดธุระครับผมท่านผู้ชม ปล่อยมันไป เรามาสร้างบ้านดินของเรากันต่อ <coughs> บ้านดิน <coughs> ตอนนี้เราก็ได้สร้างบ้านดินของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วผมท่านผู้ชม บ้านดินหรือปราสาทดินนั่นเอง เริ่มจากวางโต๊ะครับ ใช้พื้นที่ใช้สอยให้ประหยัดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะผมท่านผู้ชม คาบบันไดมาเราจะทำชั้นสอง จึกจึก จึก ใจโซเรอเปล่า ไม่นะ ตอนนี้เราก็จะสร้างบ้านแบบ
ผมก็มาเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เราก็สร้างบ้านดินแบบ modern กันไปก่อนนะท่านผู้ชม
ทำไมเมื่อกี้มันลดหลอดอาหารลดนิดเดียวเอง
ตอนนี้เราก็สร้างบ้านดินแบบ modern กันไปก่อน เพื่อนมันจะมืดแล้วอ่ะ น่ากลัว
<laughs> น่ากลัวตรงไหนวะ
ต้องเล่นให้สมจริงหน่อยดิ
น่ากลัวเลยตอนมืดอะ
เริ่มละ เริ่มละ เริ่มปัญญา ทุกวันละ
เอ้ยเยอะ เอ้ยเยอะเอ้ยเยอะ
ตอนนี้ก็ต้องถือดาบไว้นะผมเดี๋ยวซอมบี้มันจะโผล่ขึ้นมาจากไหนผมจะได้ฟันทัน
งั้นเราทำไมเราไม่ไปอยู่บ้านอุโมงค์ก่อนนะ
ใช่ใช่
มันจะสร้างทำไมบ้านดิน
ก็สร้างไว้ประดับประดกตกแต่งไง
นอนกันเลยแต่นอนกูอยู่ข้างนี้
นอนกันเลยใช่ไหม
เพราะผมก็เป็นสาวแฝดกันนะครับ <laughs> ผมก็เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยน
ใช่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  ตกบ้าง
skin แล้ว
อะจิบ
กินหน่อยนะ
ใจไม่สู้ใช่ไหม ขอยืมเอาเตียงนอนกูไปแป๊บ โอ้โหท่านผู้ชม นี่คืออะไรซอมบี้ซอมบี้อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเอาจะตาย
ซอมบี้อย่างนั้นเหรอ ไปสร้างบ้าน modern บ้านดินกับผมกันต่อเลยท่านผู้ชม
เอาไม้ไป
thank you อยู่ไหน
ตัวครับก่อน อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องมาเอา
ชึบ ตอนนี้อาหารเราก็ขาดแคลนมากเลยนะท่านผู้ชม
กูมี10 อันอะ
10 อัน อะไรนะ
แต่กูมี10 อันจะแบ่งให้2 อัน <laughs>
แบ่งให้2 อัน
เนื้อหมูก็อยู่ในนั้นนะ
เอามาเผาดีกว่าเนื้อหมูมาเผาแป๊บ โอ้ยมันตีทำไมเนี่ยโอ้ยเลือดจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
Sorry ยิ่งหิวอยู่
เออ
กูทำฟาร์มมึงทำฟาร์มไก่อัตโนมัติเป็นปะ
ทำเป็น ไม่อยากทำ
เอาให้เอาสิสร้างบ้านนะครับแต่ผมลงเมืองเอง
ใช่ใช่ลงไปเลย
มึงสร้างบ้านใหญ่จัง
ใหญ่ตรงไหนน้อยเดียว อ๋อ
จะลงไปก่อน
บุ๋ม จมน้ำจมอุ๊บ จมน้ำเล่นเชี่ยอะไรเนี่ย ไปกันใหญ่ละกูเนี่ย นับวันยิ่งขึ้นเรื่อยๆ
มีเสียงรบกวนครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ก็ว่างครับว่างทั้งวันทั้งคืน
ใช่ใช่ใช่วันที่เราจะทำคลิปกันแบบ โคตรจะยาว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 
20 นาทีได้อยู่คลิปนี้
ไม่รู้จะถึงเปล่านะ
ใจ สู้ห
ขุดหินเพิ่มขุดดินเพิ่มเติมครับไม่มีดิน สร้างบ้านแบบ modern กันไปก่อน
ตรงไหนมีเห็ดเอ๊ะตรงไหนมีถ่านแถวนั้นก็ต้องมีเหมือง
อะไรนะ ตรงไหนไม่ทาน
ใช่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 
แถวนั้นก็ต้องมีเหมืองเอาความคิดไหนมา
<laughs> ออมสินสอนออมสินบอกออมสิน
ตรงไหนวะ
ออมสินเคยบอกออมสินเคยบอกผมจำได้
ตรงไหนวะ
จำได้สุดใจเลย
บอกตรงไหนบอกตอนไหน
บอกตอนที่มึงยังไม่เลิกกับแฟน
มีแฟนด้วยเหรอ
ใช่ใช่มึงเคยมีแฟน
อ๋อแต่ตอนเนี้ย
ชื่อว่าบัฟฟาโล
ใช่ใช่ใช่จะบ้าเหรอ
ก็คนผู้หญิงคนที่ทิ้งมึงไปไง
ใช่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 
ก็ได้ชื่อว่าบัฟฟาโลเรียบร้อยแล้ว <laughs> เฮ้ยเจอเหล็กเจอเหล็กตรงไหนตรงนั้นก็ต้องมีทำ
อีกแล้วเหรออันนี้ใครสอนเนี่ยฮะ
อันนี้ครูออมสินสอน
ครูออมสินอีกแล้วเหรอ
<laughs>
เอะอะมึงจะออมสินอย่างเดียวเลยเหรอเพื่อนฮะ ไม่มีคนอื่นมั่ง
ไม่มี ไม่มี ไม่มีในโรงเรียนนี้ไม่มีใครเล่นไหมครับเก่งกว่ามึงแล้ว
จริง
ใช่
แต่กูไม่ได้สอนนะว่าถ้าเจอเหล็กอะไรพวกนี้มันจะเจอเหมืองไม่ได้สอนนะ
มึงสอนกูจำได้
แต่กูจำไม่ได้กูไม่ได้สอน
มันอายอ่ะเห็นไหมมันอายอ่ะที่จริงมันสอน
สอนก็บ้านะคุณผู้ชมมันบ้านะอย่างเงี้ยอย่าไปยุ่งกับมัน
แต่มาอยู่กับกูตอนนี้แล้วท่านผู้ชมดูใครอยู่
ดูกูอยู่เลยเพื่อน ไม่ได้ดูมุมมองมึงสักหน่อย
เอ๊ะ เดี๋ยวกู เดี๋ยว กูไม่เจอเหล็กสักทีวะ
ก็บอกแล้วไงว่ามันกูไม่ได้สอน มึงคิดเองทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้
ตอนนี้อยู่วัยที่เท่าไหร่วะ
มันมีบอกไหมล่ะปะโท
ลงมอดได้ก็ลงไปแล้วเนี่ย
ลงมอดได้จะลงมอดไอ้อะไรวะ
ยิงปืน
ลงมอดได้จะลงมอดไอ้ที่มันเครื่องปั๊ม หินอัตโนมัติอะ ลงมอดอันนั้นอย่างแรกเลยขี้เกียจไปฟาร์มหิน
เออมึงไม่ต้องเอาก็ได้เพื่อน หินเต็มมันเต็มบ้านหมดแล้วเนี่ย ลงเหมืองก็ได้เยอะแล้ว
ตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยนะหินเต็มบ้าน หลังจากเนี้ยดิ
หินเต็มกระเป๋า
หินอยู่ไหนหินอยู่ไหนเอาหินมา มึงเชื่อกูไหมว่าจะเป็นอย่างนั้น
คือ ถ้าจู ถ้ากูเจอเพชรนี่กูจะดีใจมากเลยนะ
ต้องเจอหลายๆเม็ดด้วยนะ ถ้าเจอเม็ดเดียวไม่ดีใจอะ
เพชรบ้าอะไรอยู่แค่อันเดียว
เคยมีนะ ในแมปเก่านี่แหละเคยเจอเม็ดเดียวเอาไปทำพั่ว
ทำพวก
โมโหเอาไปทำพั่วแม่มเลย
เจอเพชรทั้งทีเอาเพชรไปทำพวก เนี่ยผมบอกแล้วท่านอาจารย์ Omsin สอน
ไม่ต้องชมไม่ต้องชม <laughs> จริงๆไม่ได้สอนนะครับไอ้นี่มันมั่วชัดๆเลยเนี่ย
แค่เธอส่งยิ้มมา
รู้ไหมว่ากูจะอ้วกตายแล้ว
ตอนนี้หมดยัง
ฮะยัง
มึงถ้ามึงจะสร้างบ้านดินทำไมมึงไม่สร้างบ้านไม้เลยอะ
ก็สร้างบ้านดินไว้ก่อนไงรู้จักเปล่า สร้างไว้อะช่างไว้ช่างไว้เฉยๆโมโหตัวเองอะทะเลาะกับตัวเองแล้วนะ
เสียเวลาไหม
ไม่ได้เสียเวลาสักหน่อย ก็ทำสวยๆงามๆมารู้จักเป้า อย่ามาดูถูกบ้านดินของข้านะเว้ย
บอกแล้วมันไอ้เฮียนี่สอนกู
ผมไม่ได้สอนมันนะผมช่วยอย่าไปเชื่อมัน
สอนดิ
สอนตรงไหน ฮะสอนตรงไหน
มึงบอกกูว่าถ้าอยู่กับท่านผู้ชมให้โยนหินใส่มึงหมดเลย
ตรงไหนวะ ฮัลโหล
กูก็ยังไม่เจอ bedrock สักที
ก็ไม่ต้องเจอจบ
pickaxe เหล็กกูจะพังละ
เย่ดีใจด้วย มันน่าดีใจไหมเนี่ย แค่เธอส่งยิ้มมาสร้างบ้านดินเสร็จแล้วเพื่อน
โอ้ยโอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
สร้างบ้านดินเสร็จแล้วเย่
เจอลาวาแล้ว
ฮะ อะไรนะ
เจอลาวาแล้ว
เย่
ตรงไหนมีลาวาตรงนั้นก็ต้องมีอันนี้
อาจจะเป็นลาวาใต้ดินก็ได้
ปลอบใจกูหน่อยก็ดีนะ
<laughs> เรามาสร้างกล่องกันดีกว่าตอนนี้ของรกตัวผมมากเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็อยู่บ้านนี้เองเพื่อนเพื่อนเพื่อนสร้างบ้านไม้อยู่เลย
ต้องการอะไร
ต้องการอยู่คนเดียว
แล้วมึงจะถ่ายคลิปทำไม
ถ่ายคลิปทำไมเหรอถ่ายคลิปทำไมวะช่างแม่ง
เอ้ยเจอ bedrock แล้ว bedrock
บล็อกเล็กเบล็อก เก็บของขยะจึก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 
ขยะเยอะ ขยะสังคม
ขยะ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  ขยะขยะขยะเก็บไป เก็บ
พี่เพื่อนกูสามารถขุด bedrock ได้ด้วย
เก็บขยะ เก็บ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  bedrock ฮะขุด bedrock ได้ด้วยเหรอ
โหบ่นี่
มึงขุดยังไงเอางี้ดีกว่า <laughs> มึงขุดยังไง บอกกูมาได้กูจะขุดด้วย
ก็ แค่มึงก็นึกว่าหินเป็น bedrock ก็จบแล้ว
<laughs> ท่านผู้ชม ไอเนี่ยมันเป็นผีบ้าแล้ว